เฮย้ยเฮเวลานุ่นขอโทษอิลลี่ได้แต่ว่าคิวเวียงนั้นมันต่ำกันอิลลี่ได้อืมส่อเครียดนุ่นน้อมส่เครียดนุ่นน้ะบ่เครียดก็ได้เพราะทริปลาวฮอบนี้คอยมีหมู่พาทเที่ยวแด้วเดอ้อสบายดีประเทศลาวดบนล่ามาแล้วเดอ้อนี่คือแอลดี้หมู่คนลาวของโดลล่าเองเอลดี้ เงินก่อนได้เนาะจัดให้เอาจัดให้ <c oughs> เป็นตะแซบทุกอย่างเลยแต่มาซํำนี้สั่งน,น้อยเดียวก็พอ <c oughs> เป็นตะแซบ <c oughs> แซบอินหลี่ได้เนาะไปเที่ยวดีกว่าจัดให้ จัดให้ดีแท้มาเที่ยวล้วได้เฮ็ดอย่างหลายๆอย่างเลยเพราะมีแอลดี้สวยเบึงแยงได้นิ่บว่าจะไปใส่เฮ็ดอย่างอยู่แล้วก็ง่ายไปหมดจะต้องกลับไทยแล้วหวะ จัดให้คอยยังบ่อยากกับเธอบ่ต้องห่วงเด้อบ่าว่าเวลลาสิมาตอนไหนเอลดีก็จัดให้แนนอบ <c oughs> แอป LD B t r u s, <S Trust, มูอใหม่ของเบลล่าดิจิตอลแบงค์킹ที่พร้อมเบางแยง,งทุกไลฟ์สไตล์ขับโอนจ่ายได้ง่ายทั่วแล้วเพียงแต่ไช้ LD B t r u s t เท่านั้นก็ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างแล้วเปลี่ยนคูค,คิดเปลี่ยนชีวิตง่ายขึ้นธนาคารพัฒนาลาว LD B Bank มีที่ดีอยู่เขียน้างทานการงวงถินแบบยินยง